ไทยทึ่ง คุณผู้ชมชาว Made in Thailand และก็โน้ตครับวันนี้เป็นหนึ่งวันแล้วครับที่ผมจะพาทุกคนมาพบกับเรื่องทึ่งหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องโหงวเฮ้งไหมครับหลายคนเนี่ยนะครับคงจะมีการไปถามหมอดูนะครับไปหาคนนู้นคนนี้เพื่อจะปรับโหงวเฮ้งของตัวเอง วันนี้เนี่ยนะครับผมพาทุกคนมาพบกับอีกหนึ่งศาสตร์ที่จะปรับโหงวเฮ้งให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้ทึ่งนั่นคือการตบหน้านั่นเองครับเขาบอกว่าวิชาการตบหน้าเนี่ยมีมาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยนะครับเข้าไปข้างในเลยครับ เข้ามาเลยครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พี่กี่เพ้าใช่ไหมครับโอ้โห
ถูกต้องค่ะกี่เพ้าตบหน้าปรับโหงวเฮ้งค่ะ
นี่ ในชีวิตผมยังไม่เคยได้ยินเลยครับ เกี่ยวเรื่องของการปรับโหงวเฮ้งโดยการตบหน้าอย่างนี้ครับพี่กี่เพ้า
อือหือ
มันมีความเป็นมายังไงครับพี่
ศาสตร์การตบหน้านะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าเป็นศาสตร์ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะเป็นร้อยปีแล้วนะคะตอนนี้
ครับผม เป็นร้อยร้อยปีแล้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอาจารย์ของกี่เพ้านะคะ ที่กี่เพ้าจะมากราบไหว้บูชาครูบาอาจารย์ทุกๆวัน
ครับผม นี่นะฮะก็เขียนว่าเป็นคุณ หญิงนะครับตบนมณสงขลาหรือว่าพี่กุ้งเขมิกานะครับ
คุณหญิงตบนมนะสงขลานะคะ ถูกต้องค่ะ
มอบใบประกาศนียบัตรนี้เพื่อแสดงว่าพี่กี่เพ้านะฮะหรือว่าคุณชนกนาถตีรศิริสิน
ค่ะเรียนตบหน้าค่ะ
เรียนจบมาเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องค่ะใบประกาศนี้นะคะตอนนี้ราคา10
โอ้โห
ล้านบาท
ตบมาแล้วกี่คนครับพี่กี่เพ้า
โอ้โห
นับได้ไหมขึ้นหลักร้อยหลักสิบหลักพันหรือหลักหมื่น
อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆ
เยอะแล้วนะ
<laughs> อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆ
คือมันมาเยอะมาเยอะมาก
เพราะไม่ได้นับเลยค่ะไม่ได้นับเลย
ใช่ไหมครับ คือตบได้ทุกแบบทุกสไตล์ทุกหน้าเลย
ถูกต้อง ใครก็ตามอย่างเด็กบางคนเนี่ย
ครับ
เพิ่งอายุ 18 ก็มาตบนะ
ครับผม
ตบไปจนถึงรุ่นคุณปู่คุณย่าก็มีมาตบนะคะ
โอ้นี่คือตบทุกอย่างเลยทุกรุ่นเลย
ถูกต้อง
เห็นแบบนี้มีการันตีแบบนี้เลยนะฮะผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะสงสัยแล้วว่าตบเนี่ยใช้อะไรตบครับ
ใช้มือล้วนๆเลยค่ะ
ใช้มือเนี่ยแหละฮะ
ถูกต้องค่ะ มีเป็นความปลอดภัย 1,000,000%นะคะเพราะว่ากี่เพ้าไม่ได้ใช้ครีมทั้งสิ้น
ครับผม เจ็บไหมฮะ
ทนได้
ทนได้
มันไม่ใช่ตบทะเลาะวิวาทนะคะไม่ใช่ตบแบบโอ้โห
ครับผม ไม่ได้ฟาดไม่ได้เอาหน้ามือลงห่น้าอย่างนี้ไม่ใช่เลย
ไม่ใช เพราะว่าตบปุ๊บเล็กปั๊บ
ครับผม
เราจะไม่มีการบวมใดๆทั้งสิ้น
ค่าใช้จ่ายเลยครับพี่
เริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
5,000 บาทต่อ1ตบหรือว่า1คอร์สหรือยังไงฮะ
5,000 บาท อันนี้จะเป็นตบหน้าเฉพาะจุด จะเป็นคอร์สสวยใส
ครับผม
5,000 บาท อีกอันนึงจะเป็นตบปรับโหงวเฮ้งนะคะเต็มคอร์ส
ครับ
30,000 บาท
ปรับโหงวเฮ้งหลายคนงงพี่ปรับโหงวเฮ้งปรับยังไง
โหงวเฮ้งบนใบหน้านะคะ ก็คือว่าทุกคนเนี่ยบนใบหน้าเราจะมีสัดส่วนโหงวเฮ้งที่แตกต่างกัน
ครับ ครับผม
นะคะ แล้วก็กี่เพ้าเนี่ยก็คือจะตบปรับจุดที่ด้อยให้ดีขึ้น ดึงจุดเด่นของแต่ละคนออกมา
อืม จุดที่ด้อยยกตัวอย่างได้ไหมฮะจุ ด้อยสมมติ ยังไงดีตาตกตาตก
ตาตกหางคิ้วตกก็จะยกขึ้นไปรับทรัพย์รับความรักบารมี
ครับ โอ้โหก็คือตบรับโงเห้งได้เลย
ถูกต้องค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดามีลูกค้ามาฮะเดี๋ยวเราให้ลูกค้าเข้ามาคุยกับพี่กี่เพ้าหน่อยแล้วกันนะฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงเฮงรวยรวยเชิญนั่งค่ะ
นี่ ลูกค้านะฮะเดี๋ยวผมสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเวอร์ค่ะ
ครับมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผิวใบหน้าหรือว่าโงเห้งฮะ
ก็โงเฮงไม่ทราบเลยว่าของตัวเองเป็นยังไงก็จะมาปรับเลยค่ะวันนี้
ครับ คือจะมาปรึกษาเลยว่าควรจะมีอะไรบนใบหน้าปัจจุบันมีเรื่องไหนที่ทุกข์ใจบ้างในชีวิตฮะ
ความรักค่ะ
โอ้โห
ทุกข์ใจเรื่องความรัก ใบหน้าปกติที่มาตอนนี้เนี่ยนะฮะพี่กี่เพ้ามีปัญหาเกี่ยวกับความรักตรงไหนครับ
คิ้วน้องสั้นกว่าดวงตา ถ้าเกิดว่าตามหลักที่ดีจริงๆแล้วนะคะ
ครับ
ควรที่จะคล่อมดวงตานะคะ ถึงแม้ว่าคนคิ้วสั้นไม่ได้มาตบ
อ๋อ
คุณก็ทำของคุณได้นะคะ ก็คือให้คิ้วเนี่ยหางเนี่ยนะคะ ลากยาวกว่าดวงตาเขาไว้
ต้องใช้ในการตบกี่นาทีอะไรยังไงฮะพี่
โอ้ยไม่นานค่ะ ปกติแล้วบางทีเนี่ยก็คือใช้แค่ 3-5 นาทีก็เห็นผลแล้ว
จริงเหรอ
ถูกต้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะ การตบหน้านะคะ เราจะถ่ายรูปโพลารอยด์ก่อนตบแล้วก็หลังตบทุกๆ ครั้ง เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเรากำลังจะมาตบหน้าปรับโงเห้งแล้วครับแต่ผมแอบได้ยินเพลงแว่วๆครับพี่กี่เพ้าต้องเปิดเพลงด้วยเหรอฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงประจำชาติตบหน้าปรับโงเห้งเลยนะคะเนี่ย
อ๋อจริงเหรอฮะ
ถูกต้องค่ะ ไปที่ไหนเราก็จะใช้เพลงนี้นะคะ โอเค
นี่นะฮะ ต้องมีการดูก่อนนะฮะเล็งก่อน
ใช่
คุณผู้ชมครับนี่คือการปรับโงเห้งโดยการตบโดยใช้ฝ่ามือจริงๆอะนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเห็นพวกเราพูดกันแบบนี้เนี่ยนี่คือการตบแบบ อย่างเป็นศาสตร์อย่างมีทักษะนะฮะ สังเกตดูว่าจะใช้หลังมือในการตบนั่นเองฮะ นี่
เอ๊ะมองอยู่อย่างนั้นเห็นแล้วไม่เข้าใจ มวยแล้วมันผิดตรงไหนดูกันให้ดี
ตามจังหวะเพลงด้วย
ถ้า ไม่ค่อยสวยฉันก็ไม่เข้าใจมวยแล้วมันผิดใช่ไหมมองกันแบบนี้
นี่
เกิดคำถามอยากรู้กันมากมายฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้มวยนี่แค่
ค่ะ คือคิ้วตอนแรกที่มาก็จะแบบว่าตรง นะคะแต่ตอนนี้คือที่ทำให้ปรับให้คือเขาจะเชิดขึ้น
อืม
นะคะ แล้วก็หางคิ้วก็คือลากตามใจเราอะค่ะ จะเอาชี้ขึ้นหรือจะเอาหักลงก็คือยังไงตามใจ เพราะว่าตอนนี้คือคิ้วเราตั้งขึ้นให้ นะคะ
โอ้โหเอาละฮะนี่คือเสร็จสำเร็จเลยไหมฮะ
ค่ะสำหรับทำเฉพาะจุด
ครับผมต้องถามพี่เวอร์พี่เวอร์เป็นยังไงครับรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกถึงความเปลี่ยนนะคะว่าแบบ
เปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนเลย
สวยขึ้นนะพี่
โอ้ขอบ
นี่
ไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบใช่ไหม
การตบเมื่อกี้ไม่ได้เจ็บจนเกินไปใช่ไหมฮะ
ไม่ถือว่าไม่เจ็บเลยถือว่า
ครับผม
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
หายไปแล้ว
หายไปแล้วนะฮะโอเคได้พี่เบิร์ดขอบคุณมากนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณฮะและตอนนี้ครับโอ้โหพี่เวอร์ก็เสร็จสมบูรณ์ไปเรียบร้อยกับการตบหน้าปรับโหงวเฮ้งนะครับนี่นะฮะโอ้โห
ขอบคุณค่ะ ตบหน้าเฉพาะจุดค่ะ
เฉพาะจุดด้วยนะครับก็จะเป็นเรื่องคิ้ว ประเด็นสำคัญของพี่คนนี้ก็คือเรื่องของความรักนะครับแต่ว่าพี่กี่เพ้าก็ตบให้เพิ่มเกี่ยวเรื่องของทรัพย์ไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วเราก็เก็บสองข้างให้มันดูเป็นแบบว่า V shape มากขึ้น นะคะสองข้างนี่คือเก็บแยกกัน เป๊ะเลย เรียว
เรียวเลยอ่ะ ใช่ไหมเมื่อกี้ยังไม่ได้ทีตรงนี้ พอทำตรงนี้ตรงนี้แฟบเลย
เรื่องของโหงวเฮ้งเรื่องของการปรับรูปลักษณ์ใบหน้าของตัวเองเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆศาสตร์แบบนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายไม่ว่าจะเป็นสารเคมีอะไรก็ตามนะครับใครก็ตามที่เล็งเห็นแล้วว่าคุณอยากสวยและก็อยากที่จะมาลองปรับโหงวเฮ้งให้ชีวิตเนี่ยได้ดีขึ้นนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับขอบพระคุณพี่กี่เพ้าครับ
ต้องค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอให้รายการเฮงเฮงเฮงนะคะ
ขอบพระคุณครับ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮงเฮง
รวยรวยรวยนะคะเรตติ้งกระฉูดค่ะ
เรื่อยๆเย่
ยุคประมาณ 2,500 ปีครับ เห็นรอยไหมเห็นรอยการใช้ไหมเนี่ยเขาเอาไม้เนี่ยเหน็บหัวเหน็บท้ายแล้วก็เขาก็ เอาไว้แล่เนื้อแล่เนื้อ
อันนี้นะอาจารย์
นี่แหละใช้เนี่ยเป็นของใช้ของคนยุคหินใหม่ครับ
แร่เนื้อ
ชิ้นต่อไปคือของเด็กเล่นสมัยอยุธยาครับ
สมัยอยุธยา
เนี่ย สมัยอยุธยาครับเป็นดินเผาครับ
เรามีของเล่นแล้วครับ
มีของเล่นแล้วครับเนี่ยเป็นเต่าครับ
แล้วเล่นยังไงครับอาจารย์
ชิ้นเนี้ยเด็กๆส่วนใหญ่จะสนใจมากเลย จุดเด่นของชิ้นนี้นะครับ โทษนะครับ เป็นนกหวีดได้ด้วยครับ
เตาหวีด
เต่าหวีดนะครับไม่ใช่นกหวีดเต่าหวีดครับ
เตาหวีดครับ เดี๋ยวครับอาจารย์ครับ ก่อนอื่นถามถึงอายุหน่อยครับว่าประมาณกี่ปีแล้วครับ
ครับ ประมาณ300กว่าปีครับ
วัตถุโบราณนะครับอาจารย์
วัตถุโบราณครับ
แล้วอาจารย์เอามาเป่าเล่นอย่างเงี้ยครับอาจารย์